ฟรุ้งฟริ้ง
โอ้
บ้างไหม
เดี๋ยว <laughs> ฉีดเข้าเดี๋ยวห้ามมาจุ่มอีกนะ
ซ้ายเสียบตูดขวา
ใส่ได้ใส่ได้จะใส่เยอะสิ
เออวะ เออวะ
สามสาวเขาเขาโกค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Followme Official นะคะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับซันค่ะ
แวนด้านะคะ
แล้วก็นิวนะคะ
ก็วันนี้พบกับรายการ
ครัวฟรุ้งฟริ้ง
มีคนน่ารักเลยอะ
แบลไหมแบลกรุบตากรุบกรุบโชว์ชุดนิดนึงอ่านิดนึงนิดนึงบิดซ้ายบิดขวาเลิศ
ดูดูวันนี้ดูแค่กบ สวยล่ะ โอเค
สวย
ไม่ไม่วันนี้เราไม่ได้มาเราไม่ได้มาเออเราเรามาทำวันนี้เราจะมาทำขนมกันนะคะทุกคน
อ๋อไม่ได้มาโชว์ชุด อ๋อ มันชื่อว่าอะไรอะคะ
มันคือวุ้นสายรุ้ง
จะเป็นยังไงรูปร่างหน้าตา
เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็มาทำกันเลยดีกว่าโอเค
อ๋อ
วันนี้มันมีอะไรที่ต้องเตรียมอุปกรณ์บ้างน้องนิวไหนลองแนะนำซิ
นี่ค่ะก็จะมีสลิงเนาะสำคัญสุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดแบบเราเทใส่หลอดมันก็ไม่ได้ใช่ปะใช่
เออ
มีหลอดค่ะแล้วก็มีน้ำตาลนี่แล้วก็
น้ำตาลหวานเหมือนหน้าหนูหวานเหมือนหน้าหนูอะ
สีผสมอาหารค่ะ
ไม่หวานเท่าพวกเรานะ
โอเค แล้วก็จะมีผงวุ้นที่ต้องใช้แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ทุกคนมา
ไปจ้า มา
ฉันก็จะเป็นคนที่แบบบอกวิธีน้องๆ <laughs> น้องๆเปล่าเปล่าช่วยกันช่วยกัน
วันนี้ก็ ขอตัวเป็นลูกศิษย์
อย่างแรกเลยเราต้องปิดตูดก่อน ปิดตูดปิดตูด
ปิดตูดปิดตูด
หยอกหยอกหยอก
ได้แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
อ่ะเราจะปิดตูดหลอดกันก่อน
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ผงวุ้นเนี่ยเข้าไปในนี้
ใช่
อ่า
อ่ะ
ไม่น้ำน้ำวุ้นหรือเปล่า
เราสกอตเทป ใช่ อ่ะน้ำวุ้น เราจะเอาสกอตเทปแบบปิดตูดเลย เอาเลย
ตูดตูด ไม่ใช่คนละตูด
แหมเล่นแล้วก็เล่นซ้ำได้อีกเนาะ
น้องมึงห้าบาทสิบบาทมาพี่ซัน
อ่ะไปปิดตูดก่อน โอเคทุกคนหลังจากที่เราเตรียมหลอดมาใช่ไหมเราก็เอาสกอตเทปนะคะ ติดให้มันเป็นแบบนี้ ปิดตูดหลอดไม่ใช่ปิดตูดเรานะคะ
จะเล่นอีกแล้ว
นี่เดี๋ยวให้น้องสองคนสาธิตแปะให้ดู เพราะว่าถ้าไม่ปิดตูดเราก็จะโป๊ค่ะ
ใช่
เราก็จะโป๊ค่ะ
อุ้ย เซ็กซี่อ่ะ
เราจะปิดเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนก็เราจะใส่น้ำ
น้ำเท่าไหร่คะอันนี้เราต้อง
ก็เอา
ก็คือพอดีกับสี่แก้ว
สี่แก้ว
เราใช้สี่แก้วใช่ไหม
ใช
ใช่แต่
่
สี่แก้วใช่
ว่าถ้าแบบคนอื่นจะทำกี่แก้วก็ตามใจเนาะวัด
ก็วัดเอาเลยค่ะทุกคน แล้วก็ต่อไปที่เราจะใส่ก็คือผง
ตามความรู้สึก
ผงวุ้นค่ะ
วุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเตายังเปิดเตายัง
ยัง มันยังไม่เปิดมันยังไม่เปิด
เปิดดิ
แต่ตอนนี้ไฟมันก็ผุดๆแล้วเนี่ย
ไปแล้วค่ะ
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ใช่
อ่า
มาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราให้มันเดือดนิดนึง
อ่าโอเคงั้นเราก็
มันเริ่มมันเริ่มมีอาการแล้ว
โอ๊ะ
จะบอกว่าอันนี้เป็นเมนูแรกที่ทำกันใช่ไหมเนี่ย
โว้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ตายแล้ว
ถ้าหนูทำคนเดียวคือพัง
รอดเชื่อหนู รอดหนูเชื่อ
แล้วแหละได้อยู่
แล้วแหละ
ไม่เหมือนกันถ้าสมมติว่าพี่ทำคนเดียวก็พังย้อนไปดูคลิปเก่าๆพัง
รวมพลังสามสาว
สามคนพังพังพัง
สามสาวเขาเขาโกค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องรอให้หม้อร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็ผงวุ้น
ปูน
แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะ ถ้าใส่เยอะมันก็จะแข็ง
มันจะแข็งใช่เอ้ยแต่มันผุดๆแล้วทุกคนมาดูมาดูมาดู
ใช่ค่ะ
เดือดแล้วเดือดยัง
มันกำลังผุดๆค่ะทุกคนเนี่ย
อุ้ยไวเนาะ
เปิดเลยไหม
แต่ไวมากเลยนะ เอาเอากะเอาแล้วกันนะทุกคนความรู้สึก
ใส่ตามความรู้สึกนะคะใช้จิตวิญญาณ
เตรียมคนแล้วเตรียมคนละ
อันนี้เราก็ใส่ลงไปก่อน
ลงไปเล ย
ฉันว่าเราจะใส่แค่ครึ่งซองนะคะทุกคนเพราะว่า
ใช่ไม่งั้นมันจะแข็งเกินไป
เดี๋ยวหนูเราใส่น้ำตาลนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ครึ่งซองไม่ใช่เหรอทำไมใส่
ครึ่ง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 
ใส่น้ำตาลเลยไหมไปเลยนะ
เอาใส่เลยคว่ำลงไปเลย
ไปเลย
หมดเลยเหรอ
น้ำตาลเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่อ่ะ
ครึ่งหนึ่งน้ำตาลครึ่งถ้วยพอกลัวหวานไปทุกคนใส่ลงไปเลย
เทเลยนะ
อาทีให้มันครึ่งหนึ่งอะเวนด้ากะเลยถ้าหวานไปก็โทษเวนด้าไม่ได้โทษฉันนะคะ
ได้ได้ได้ โอ
กะเล้ยอ่ะแล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยคนให้มันละลายเลยน้องนิวคนเลย
เตรียมเข้าโรงพยาบาล ตรงนี้เสร็จก็คือจองโรงพยาบาลเลยนะคะ รักษาตัวยาวเป็นเบาหวาน
เบาหวาน
ใช่
จะใส่เยอะสิ
โอ้ว้า
เออโอ้นิวเบา
ว้า
มานี่มาพี่คนไหน
อ้าวขออภัย
ตาย
จะรอดไหมเอ่ย
ไปค่ะ คนขาก็บอกแล้ว
เฮ้ยแต่มันยังไม่ค่อยร้อนนะทุกคน
อ้าว
ไม่เหลือนะควันขึ้นแล้วนะ
จริงเหรอ
เออวันรู้จุ่มต่อดีกว่าเนาะมาเรามาเรื่องของเราต่อดีกว่า
โอเคเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มละลายแล้วนะคะทุกคนผงวุ้นกับอันเนี้ยมันแต่ฉันว่าทำไมผงวุ้นมันรู้สึกน้อยๆอะ
ใช่
หรือว่า
ปกติอะมันจะเหลวนะ
ในข้างซองเขาเขียนว่าไงนะ
อันนี้คือไม่มีใครศึกษามาเลยนะคะทุกคน
โอ้ ใช่แล้วก็ไม่รู้เลยว่าแบบ
แป๊บนึงนะคะ
ดูอย่างเดียวแล้วก็อยากกินค่ะ
เดี๋ยวนี้
มันไม่หนืด
ไม่มีความหนืดเฮ้ยเขาบอกว่ามันต้องต้มให้เหลือห้าถึงหกนาทีเลยนะเนี่ย
อ่างั้นใส่เพิ่มไหม
หนูพยายามแกะดูอยู่
เชื่อซัน
น้ำตาลไม่เกี่ยวกับความหนืดไหม
เฮ้ยเชื่อซันดิจริงๆเซนบอกมาเซนบอกมามาค่ะทุกคนหลังจากที่มันเดือดแล้วนะคะแล้วก็คนมาสักพักหนึ่งนะคะมันก็จะได้เนื้อที่เป็นแบบนี้ นี่มันก็จะเริ่มหนืด
เริ่ม
ใช
อืมเริ่ม
นะคะ
่
แล้ว
ใช่
สุด
มั่นใจว่าหนืดแล้วนะ
หนืดแล้วมาดูมาดูใกล้ๆดูใกล้
เดี๋ยวแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ๆนี่ตอนนี้มันเริ่มหนืดแล้วแล้วเราก็ต้องปล่อยให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ
พักเอาไว้นิดนึง เดี๋ยวเรา
ศิลปะไปอีกเนี่ยเรามีสีผสมอาหารทั้งหมดสามสีแวนด้า
ก็จะมีสีเหลืองเลมอน
โอเค
โอเค
เอาเป็นลูกอินเตอร์ทันทีเลย
เป็นอินเตอร์เป็นลูกครึ่งอะค่ะ
โอเค
สองนะคะ true true
เอาทู
สีเขียวแอปเปิลที่สามสีแดงสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกครึ่งหายไปไหนวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คิดใหม่หนึ่งสองสามคัดไป
สีแดงสตรอเบอรี่
โอ้ยได้อยู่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 ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมาผสมสีกันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราใช้สีหลักทั้งสามสีก่อนอ่ะ
ใช่แบ่งไฟ
ใช้สีเขียวอ่ะเดี๋ยวอีกสีหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะใช้สีอะไรเราแค่เหยาะๆพอเรา
ใช่
หนูว่าแบบอยากเอาสีเขียวผสมสีแดง
อยากได้ความเข้มหรือว่าอะไรเงี้ยได้เลย
อยากได้แบบสีพาสเทลน่ารักน่ารักเหมือนกับเรา
อ๋อจริงๆก็แล้วแล้วแต่ใจเราเลยเนาะว่าอยากแบบได้ประมาณไหน
ใช่
ตายแล้วที่ใส่ฟ้า
จริงๆมันมีกลิ่นมันมีกลิ่นด้วยเนาะถ้าใครอยากได้กลิ่นก็ซื้อกลิ่นมาใส่เฮ้ยก็พอแล้วนะ
โอเคนี่ อ่าสีแดงได้อยู่เอ้ยสีแดงเข้มกว่านี้อีก
แค่นี้เหรอ
เข้มกว่าเหรออ่าได้
อ่ะเข้มกว่านี้อีกอ่าไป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 โอเค เนี่ยเริ่มได้ละสีสุดท้ายเราจะใช้สีอะไรดีอ่า
ฮะ
หนูว่าเขียวกับแดงดู
สีอะไร
อ่านี่นี่สีแดงสีแดงตาม
ไป ต่อไปสีแดงจุ่มลงไปเลยไป
โอ้โห
อือหือ
เอาละเริ่มละเอาสิ
สีมันเริ่มไม่น่ากินละเนี่ย
นั่นไง
เริ่มละ
มันเริ่มไม่น่ากินละพี่อะอย่าหาทำมันออกสีแบบทองทองเอ
เริ่มละ สีทองทองปะ
ก็สวยอยู่นะ
าล่ะสวยอยู่ มันก็ไม่ได้เย่มัน่ก็ไม่ได้เย่ต่อไปวิธีต่อไปเราจะแจกอุปกรณ์นะคะนี่
ได้อยู ไปค่ะ สลิง
มันคือสลิงนะคะอ่ะต่อไปนะคะทุกคนที่เราจะทำต่อก็คือหยิบหลอดขึ้นมานะคะแล้วก็ดูดเจ้าตัวเนี้ยลงใส่หลอดแล้วก็ปิดหลอด
สลิงค่ะ
แต่มันเหนียวอะตอนเนี้ย
เขียวมันไม่มีความเป็นสีเขียวเลยทุกคนเพิ่มเพิ่มไหมเพิ่มไหม
ผสมเพิ่มไหม มันสีเขียวมันจางไปอ่ะ
คือถ้าเป็นหลอดสีเดียวมันไม่มันไม่ได้เรียกว่าสายรุ้งไงต้องอย่างนี้ไงทุกคนมันก็จะไล่สีแบบนี้เลย
ส่วนตัวหนู
อ๋อมีสามสีใช่ไหม
อ่าใช่
เฮ้ยเลิศเลิศ
เออ
อันนี้เหมือนบุตรเบสเลยนะ
อะไรอ่ะ
เขียวเหลืองแดงทันปะเนี่ย
อืม
เอ้าหนูเก๋เหรอเก๋เหรอ
ไม่ทันเหรอ ไม่ทันจริงเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่ทันบุตรเบสจริงๆเหรอ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
มันคือเขาเรียกว่าวงแรปสมัยก่อนแบบเป็นเพลงแบบ
ก่อน
อันเนี้ยก็ชอบเลยนี่
เออหนูโคตรชอบแบบเมื่อก่อนอ่ะ
บูดาเปสต์นะ
เออ
นิวไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักค่ะ
สกอยเกิร์ล
อ๋อเมื่อก่อนเพลงเพลงชาติวะ
ตากแดดตากลมบนมอเตอร์ไซค์
อ๋อเหมือนเพลงเพลงชาติวะ
บ่งบอกอายุมากเลยนะเพลงเนี้ย
หนูชอบหนูชอบมันเป็นวัยหนูสมัยเมื่อก่อนไงกินแล้วเรียบร้อยพี่กินแล้ว
จริงอ่ะ
หรออ่ะแล้วทำบ้างไหม
เดี๋ยว <laughs> ทีเดียวเดี๋ยวห้ามมาจุ่มอีกนะ
ทำไมครัวเราเลอะเทอะกว่าคนอื่น
อ้าวครอบครัวก็ต้องเลอะ
โดยเฉพาะจุดหนูอ่ะโดยเฉพาะจุดหนูนะทุกคน
ครอบครัวก็ต้องเลอะนะคะ
โอเคไปค่ะทุกคน
มาแช่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเอาหลอดอันนั้นนะคะหลอดสายรุ้งของเราเนี่ยไปแช่เรียบร้อยแล้วอุ้ยน้ำพุ่ง <laughs> เราเหลือตรงนี้นะคะเราก็จะไม่ทิ้งนะคะทุกคนเพราะว่าเราเสียดายฉันก็เลยคิดอะไรออกก็เลยเอาถาดน้ำแข็งในตู้เย็นนะคะทุกคน
แต่ว่าถ้าแบบทุกๆคนอยากแบบอยากได้สีอะไรหรือว่าอยากได้รูปอะไรก็ตามใจเลยนะคะเพราะ
อยากได้ใช่ก็เอามาทำได้อะ
ใช่มา create ได้เลย
มันจะมีเนาะแบบแป้นพิมพ์ที่เป็นรูปเป็น่หมีเป็นอะไรหัวใจ
ใช
ที่ของหนูเริ่มแบบว่ามีสองชั้นกรุบๆค่ะ
เออได้แล้วนะมันได้ได้แล้ว
นี
โอ
เอ้ยสีแดง้หมด่แล้วทุกคน
เริ่มละเริ่มมีอะไรบางอย่าง
อะไรกันครับเนี่ย
แล้วมันก็ได้อยู่นะทุกคนนี่
อ่า
สีอะไรสี
ชั้นสีเหลืองเริ่มมาแล้ว
เหลืองไม่เขียวปีเลย
มันแบบอุ้ยเอพูดอย่างนั้นอ่ะหนูหลอกตัวเองอยู่
เป็นแม่สีเรือนได้อยู่บอกแล้วไม่พัง
ดูของหนูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วฉันไม่พังนะคะวันนี้ไม่พัง
เออ
ว่าเดี๋ยวจะขอตัวไปแช่ก่อนนะคะแล้วก็ดูน้องๆกันต่อ
ถ้าเรามองว่าเป็นศิลปะมันก็คือศิลปะ
ใช่ค่ะมันอยู่ที่มุมมองนะคะ
ใช่
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดูของแต่ละคนดูผลงาน
ไหนไหน
ดูสี
เฮ้ย
เอ่ยอะไรเอ่ย
แซมบักค่ะแต่ว่าอย่างแรกที่เราจะมาดูกันก็คือเจ้าตัวหลอดอันนี้
อันนี้คือตั้งใจทำมาก
เดี๋ยวเราเอากรรไกรมาหลังจากที่ของดูของเราแต่ละคนกันไปแล้วนะคะเราก็จะมีกฎการตั้งชื่อนั่นเองทุกคน
โอ้เครียดเลย
อันนี้เราคือเมนูเนี้ยเราทำรวมกันใช่ไหมทุกคนก็คือเจ้าตัวหลอดสายรุ้งนั่นแหละแต่ว่ามันมีเมนูแยกมาอีกนะคะทุกคน
เมนูชิ้นโบแดงของแต่ละท่าน
เอาของน้องนิวก่อนน้องนิวตั้งชื่อว่าอะไรคะ
คือแบบว่าก็ด้วยความที่ว่าด้านบนมันเป็นเหมือนแม่น้ำเนาะส่วนด้านล่างเป็นตะไคร่ก็แม่น้ำตะไคร่แล้วกันค่ะ
โคตรง่ายอ่าต่อไปของซันนะคะก็น้ำแข็งเจสีมณีเจแสงค่ะทุกคน
ของแวนนะคะไข่มังกรค่ะเพราะอะไรดูข้างในนะคะมันจะมีความเป็นรูปไข่ถ้ามองถ้ามองดีๆอย่ามองไม่ดีนะต้องมองดีๆ
แนว
โอเค
จะเห็นเป็นรูปไข่เป็นกลมๆ
โอเคถ้าใครไม่มองถ้าใครมองเห็นไม่ไม่เห็นเป็นรูปไข่ก็แสดงว่ามองไม่ดีนะคะ
ใช่ค่ะเราจินตนาการว่าถ้าเราผ่าออกมาเราจะเจอของดีอยู่ข้างในเป็นไข่มังกร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตอนนี้มันก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนี่
ใช่แล้ว
อย่างแรกที่เราต้องทำนะคะก็คือว่านี่บีบตูดขึ้นมาหน่อยนึง
จริงเหรอ
ใช่บีบตูดนิดนึง
เออจริงด้วยนี่นี่
ให้มันขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ตัดตูดมันนะคะทุกคน อ่าตัดแบบนี้อึ๊บอ่าเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆขยับนะคะทุกคน
สุดดี ของหนูมันออกมาแล้ว
นี่
ของแวนก็คือ
อ่านี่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 แล้วต้องเอาไม้ นี่ทุกคน เอาไม้ไล่
เอาไม้ไล่ใช่ไหม
ใช่
วางฟิว
ชิว
ชิวชิ
ชิว
อืมไม่ใช่อย่างนั้น
วชิว
นึกถึงเยลลี่หนอนนะทุกคน
อีกอันนึง
ใช่
เอา
ใช่ปะ
เหมือนเลย
นี่เอาเอาตะเกียบสอดข้างหลังเลย
ใช่ สอดได้
สด
อ่ะ
อ้าว
อย่าลืมนะคะ บีบ แล้วก็ตัดค่ะ
วิของแวนก็คือแวนถูถูไถๆอย่างนี้ออกมาเลยอะทุกคน
อ่ะตัด
นี่
เสร็จปุ๊บง่ายๆนะคะ ก็ตะเกียบดันน้องลงมาเลยค่ะ มันก็จะง่าย อุ้ยเนี่ยเห็นไหมสีที่ทำทำสวย
หน้าตาดีอยู่นะคะทุกคน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เหมือนคนทำอะไรเงี้ย
โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็ทำการแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อืมสวย
ก็ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะคะ
อ่ะ
นี่จะมีวิธีการกินคนจีนปกติถ้ากินพวกเส้นแบบนี้เขาจะต้องแบบดูดเข้าไปให้แบบสุดเลย
เข้าคอก่อนเนาะ
เอาเลย
เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
เข้าโรงพยาบาลเลยเป็นไงบ้างไหมไปดูก่อน
หวานอร่อยค่ะทุกคนมันก็คือวุ้นแต่ค่อยสีสัน
อ่า
คือวุ้นจริงๆเลยแต่แค่
มันสวย
ใช่
เราดีไซน์เองได้ว่าจะเป็นรูปอะไรแต่ว่าถ้าแบบทุกคนอยากได้ก็ได้
ถ้าสมมติเนี่ยสีเขียวใส่มะนาวอะไรเงี้ยก็น่าจะอร่อยค่ะทุกคน
เออน่าจะ work เนาะคนก็ลองไปดีไซน์กันนะคะ
เออเออความคิดดี
ใช่ค่ะ
ตามความชอบเลย
ไป
อืมก๋วย
อืม
แซ่บ
จั๊บ
เฮ้ยนะเอ้ยเอาเส้นนี้แหละเส้นวนนี้แหละ
ไปค่ะซุปซุป ซุปซุป
อ้าว
มันไม่เสียง
<laughs> ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงโอ้
โมเมนต์
โอ้ย
อุ้ย
หลอดหลอด
โอ้หนูว่าไม่รอดพี่ซัน
มันเอาขึ้นไม่ได้ ต้องใช้ต้องใช้ช้อนเออนี่นี่นี่
เราต้องมีช้อน
หนวดไม่ขึ้นดูดขึ้นเหรอ
นี่นี่ อ่ะอ่ะ
อ่ะได้ได้นะ
นี่
เอ้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยได้ละได้ละได้ละไป
ไข่มังกร
วันด้าต้องกินหมดคำนี้เลยนะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ไหวเนาะ
เอาเสียบตัวเลยเสียบตัวเลย
มันจะตุ๋ยอย่างนี้หรอ
เทียบตูด
เสียตูดซ้ายเสียตูดขวา
ไปได้ไปได้
ดีดีค่ะดีค่ะปึ๊ก
ของเราบ้างของเรา
อ่าหั่นเป็นเค้ก
ตายแล้ ว
อื
เค้กแม่น้
ม
เฮ้ยอย่างนี้ได้นะเวลาทำให้เพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็แบบไปตัดแบ่งกันนะเนาะ
มันดูแบบ
ใช่กินกันแล้ว
ใช่
โอเคอยู่ก็ถือว่ารอด
โอ้เย้
เมื่อกี้เยลลี่ปิวไปไหนไม่รู้ตอนนั้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของพวกเราสามคนนะคะ
อื
ก็รอดย้อนไปดูคลิปเก่าๆ
ม
ำรวมพลังสามสาว
ฟัง
สามคนพังพังพัง
สามสาวเขาเขาโกค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะใครอยากทำตามก็สามารถไปทำตามกันได้นะคะทุกคนเดี๋ยวก็ได้แบบนี้
ก็ทำตามความรู้สึกคนต้องมี
ใช
เออ
เซนส์เป็นของตัวเอง
่
เราให้น้องฝากหน่อยดีกว่า
ต้องทางการติดตามเนาะที่
อ่า อันนี้ของน้องวันด้านะ คะ
อาร์ไอ จีเฟซอะไร
อันนี้ของซันนะคะ อันนี้ของน้องนะคะ โอเคนะคะ
โอเค
ก็ฝากไปติดตามเราสามคนกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะๆ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ จะได้ดู อี พี สองกันเร็วๆนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราสามคนนะคะ รายการครัวฟรุ้งฟริ้งแล้วนะคะ
ครัวฟุ้งฟริ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย